ค่ะ ต่อด้วยคลิปที่สองนะคะ คลิปที่สองนะคะ จอยจะชี้แจงเกี่ยวกับตัวครีมดับเต่าก่อนนะคะ อ่า เพราะว่าตอนแรกเนี่ยครีมดับเต่าเนี่ยมันมีแพ็กเกจแรกนะคะ แล้วก็แพ็กเกจที่สองจนตัวล่าสุดเป็นแพ็กเกจที่สามแล้วก็เป็นตัวล่าสุดเป็นโฉมใหม่นะคะ ซึ่งแพ็กเกจแรกแล้วก็เป็นตัวแรกที่ออกมาเลยนะคะ เป็นครีมดับเต่านะคะ ฝาสีขาวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จอยใช้มาตั้งแต่รุ่นตั้งแต่ออกมาแรกๆเลยนะคะ ก็คือผลิตออกมาปุ๊บ แล้วก่อนก่อนก็คือได้ test ได้ tester มาลองปุ๊บเนี่ยประมาณอีกเดือนหนึ่งถัดมาเนี่ยก็ได้ตัวนี้มานะคะอ่าแล้วก็ตัวล่าสุดนะคะที่จอยขายหมดไปเมื่อเดือนเอ่อต้นเดือนมกรานะคะ คือตัวนี้นะคะเป็นฝาสีน้ำเงินนะคะเออตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่จอยยังเหลืออยู่หลอดนึงเนาะจะเอาไว้ยกตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะคะ ซึ่งแพ็กเกจก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สติกเกอร์อะไรเหมือนเดิมหมดเลย แล้วก็ตัวฝาจะเปลี่ยนแค่นั้นเองนะคะ อ่า ตัวนี้เนื้อจะยังเป็นสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนๆเนาะ กลิ่นก็หอมอ่อนๆนะคะ แล้วแต่คนชอบกลิ่นนะ แต่จอยชอบกลิ่นนี้เหมือนกันนะคะ อ่า นี่คือตัวสีสีนี้เนาะ โอเค ส่วนแพ็กเกจล่าสุดนะคะ แล้วก็ออกมาใหม่นะคะ ตอนนี้ยังรอเพียงแค่กล่องนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทำเอ่อออกมาจำหน่ายก่อนแล้วนะคะ ก็คือตัวแพ็กเกจล่าสุดเลยนะคะ ก็คือครีมดับเต่าตัวนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวบางคนจะงงเนาะว่าทำไมเอ่อมีตัวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีแล้วนะคะ ที่จอยไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าที่เอ่อเจ้าอื่นๆเนี่ยที่เป็นตัวแทนเนี่ยจอยไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหมเนาะ แต่ที่จอยไม่มีแล้วนะคะ จอยจะมีแต่ตัวนี้คือตัวล่าสุดนะคะนะคะ เป็นตัวล่าสุดที่อยู่ที่จอยนะคะ แล้วก็จอยได้จำหน่ายตัวนี้แล้วนะคะ ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนลูกค้าหรือที่เปิดบิลสมาชิกกับจอยเนี่ย ราคาก็จะลดลงไปเนาะ อ่า นี่นะคะ แพ็กเกจก็จะเปลี่ยนตั้งแต่สติกเกอร์นะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวหลอดนะคะ ความยาวขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแค่นะคะ เปลี่ยนแค่สี สีนะคะ สีจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ส่วนกลิ่นก็เปลี่ยนนะคะ กลิ่นจะหอม หอมขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบกลิ่นไหน แต่ตัวนี้มันจะหอมกว่าตัวเดิมนะคะ ก็คือกลิ่นมันจะเข้ม มันยังไงอะ กลิ่นมันหอมอะ หอมกว่านะคะ ซึ่งจอยลองให้ที่บ้านแล้วก็หลายๆคนลองดมแล้วเนาะ ก็คือหลายคนก็บอกว่าหอมนะคะ อ่า นะคะ นี่คือล่าสุดนะคะ แล้วจอยจะบอกว่าหลายคนถามว่า เอ่อ เอ่อ ทายังไงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จอยจะเทสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ บีบใส่เท่านี้นะคะ แล้วก็ เปิดเต่าอัน อันอะไรก็แล้วแต่ของแต่ละคนนะคะ ทาลงไปนะคะ อืม นะคะ เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ แต่ว่า เมื่อเช้าทาแล้วก็เลยเอามาสาธิตแค่นี้ก็คือจอยทาให้แค่นี้นะคะ คือจอยทาแค่นี้นะคะ ปกติของจอยทุกวันเนาะ ส่วนใครที่เพิ่งเอาไปเพียงหลอดแรก จอยแนะนำให้ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ โอเค ทีนี้ ใครถามถามได้ยินคำถามบ่อยมาก ใช้แล้วขาวไหม เอ่อสำหรับจอย จอยขาวนะคะ จอยขาวขึ้นนะคะ แล้วผลดีที่จอยใช้ต่อเนื่องตามมาก็คือว่าเมื่อจอยถอนนะคะ ลด บางคนกลัวเป็นตุ่มนางไก่ แต่สำหรับจอยมันลดลงนะคะ แล้วก็เหงื่อ นะคะ เหงื่อใต้วงแขนมันลดลง ถึงต่อให้มีนะคะ กลิ่นก็จะไม่มีนะคะ จอยบอกแค่นี้นะคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าใช้แล้วเห็นผลไหม เออ จอยจะบอกไงอะ เห็นผลค่ะ สำหรับจอยก็เห็นผลอีก เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะคะ <coughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยจอยมีปัญหาด้านเต่ามากๆนะคะ เต่าดำแล้วก็มีกลิ่น แต่ดีที่ว่าครั้งตอนนั้น Beleza ออกครีมแบบเต่ามา เอ่อ เจ้าของแบรนด์นะคะ พี่ภูก็ได้ส่ง เอ่อ ตัวเทสมาให้ลองนะคะ ปรากฏว่า ขาวขึ้นนะคะ มัน มันดับกลิ่นได้ แล้วเราชอบกลิ่นด้วยนะคะ แล้วก็คือมัน มันค่อยๆจางลงนะคะ ถ้าใครที่หวังผลเพียงเดือนแรกนะคะ แล้วคุณ เอ่อ ใช้เนี่ยนะคะ แล้วคุณเต่าดำ แล้วคุณใช้แต่โรลออนมาตลอด หรือว่าคุณทำอะไรมาตลอดเนี่ย จอยก็บอกว่า เอ่อ อยากให้ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าจอยใช้มาประมาณ สองถึงสาม เดือนกว่าแบบมันจะขาวขึ้นชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ใจเย็นๆ เราไม่ได้ไปเลเซอร์ เราไม่ได้ศัลยกรรมตรงนี้มานะคะ ฉะนั้นมันก็ขาวได้อย่างที่มันขาว ขาวเป็นขาวแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ขาวแบบพวกดาราเขาเลเซอร์กันมาอะไรอย่างนี้เนาะ เราต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งโกรธกันเนาะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ บางคนเนี่ยซื้อไปแล้ว ใช้ เอ่อ เดือนนึงเนี่ยหลอดนึงยังไม่หมด เดี๋ยวก็ว่า เออ พยายาม สักอย่างน้อยก็เดือนอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดเดือนสองเดือนนี่จะว่า มันอย่าห่วงครีมกันไปเลยเนาะ โอเคค่ะ เอ่อ มีคำถามอะไรอีกมั่งเนาะ เอ่อ อืม เอาเป็นว่าปัญหาหลักๆเนี่ยมันลดได้ลดกลิ่นได้นะคะ ช่วยดับกลิ่นได้ลดเหงื่อนะคะ ลดตุ่มหนังไก่นะคะ แล้วอ้ออีกอย่างที่จอยสังเกตมาตอนที่จอยใช้มาครบเจ็ดเดือน เอ่อ จอยถอนครั้งล่าสุดประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ ขนที่เต่าเนี่ยขนที่ใต้วงแขนเนี่ยยังไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นช้ามากเพราะว่าปกตินี่ตอนที่ใช้โรลออนเนี่ยประมาณถ้าเราถอนหรือว่าโกนประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันขึ้นละนะคะ แต่ถ้าพอไปกลับไปโกนเนี่ยมันจะรู้สึกทำให้เราไม่สบายอ่ะ เออ มันจะรู้สึกไม่เหมือนกับตอนเราถอนเนาะ มันก็จะดูไม่สะอาดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง จอยก็ไม่รู้จะบอกยังไงดี แต่ว่าก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่กลับมาซื้อกลับมาอุดหนุน แล้วก็กลับมารีวิวให้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ยังมีของแถมกันไปเนาะสำหรับบางคนที่กลับมาสั่งกับจอยนะคะ อาจจะไม่ใช่อะไรมาก แต่ว่ายอดที่คุณซื้อภายตั้งแต่เดือนมกราจนถึง มีนาต้นเดือนนะคะ จะจะเก็บยอดสะสมไว้ คนไหนที่ได้ยอดสะสม สามพัน บาทขึ้นไปนะคะ จอยจะนำชื่อมาลุ้นรางวัล เป็นรางวัลที่จอยอยากจะแจกให้ อาจไม่ใช่ iPhone mini อาจ เอ้ย อาจจะไม่ใช่ iPhone iPad หรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งของที่จอยจะแจกเนี่ย ก็สำหรับคุณผู้หญิงและจอยถือว่าหลายๆคนคงชอบ แล้วก็จอยก็เป็นคนหนึ่งที่อยากได้ แล้วก็จอยคิดว่าหลายๆคนก็ต้องนำไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากครีมดับเต่าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปที่สามเราจะกลับมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกสองตัวนะคะ โอเค ไงก็ฝากครีมดับเต่าไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ ยังไงจอยก็กล้าการันตีว่าตัวนี้เห็นผลจริง ดีจริง อะไรจริงนะคะ แล้วก็ใครไม่พอใจ จอยยินดีคืนเงิน แต่ถ้าใครพอใจแล้วใช้แล้วไม่ขาวนะคะ เอาไปใช้ต่อนะคะ ยังไงก็ขอบคุณค่ะ